เนี่ย
ค่ำมืดดึกดื่นทำไมไม่นอนจ๊ะ
อันนี้อันนี้น้องเติร์ด
จะขายอะไรวันนี้ลูก
อันนี้ เมื่อกี้หนูเห็นน้องไปทอดขนมรังผึ้งมาน้องไปอบมาแล้วหนูอบพิซซ่ามาตกแต่งกันดีกว่า
อืม
แล้วมาตกแต่งกับอันนี้โทรศัพท์มันจะบอกเป็นเซลมอน
โอ้นี่แซลมอนเหรอ
เป็นโทรศัพท์ฮัลโหลอย่างเงี้ย
อ๋อโหล <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวแม่เป็นคนซื้อดีกว่าโอเคไหม อ่าวันนี้น้องเติร์ดจะเล่นอะไรโอ้ขายของกันเหรอ
เดี๋ยวหนูจะเอาพิซซ่าไปเก็บก่อนให้แม่
ทำไมครัวรกจังคะแม่ค้าพ่อค้าขา
หนูไม่ได้ทำนะ
รกหมดเลย
ความจริงหนูมีนะเดี๋ยวเราจะลื้อลงมา นกเก็บเพราะหนูเห็นนกเก็บอยู่
มันดึกแล้วนะวันนี้ทำไมนอนดึกกันจังเลยจ๊ะ
ก็เดี๋ยวก็นอนสี่ทุ่มก็นอน
อืม อ่าวันนี้ พ่อค้าแม่ค้าจะมาขายอะไร
อ๋อเล่นสามทุ่ม สามทุ่มก็นอน
โอ้นี่ก็สี่ทุ่มแล้วมั้ง
สามทุ่ม โอ้โห
ฮัลโหล
โทรศัพท์สองเครื่อง มันจะสั่งอะไร
<laughs> โอเคมีอะไรบ้างมีอะไรให้แม่กินบ้าง
ไม่ไม่จะไปสั่งอะไรก็ได้
โอ้สั่งอะไรก็ได้เหรอโอ้โห
พิซซ่าเค้กไอติมอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ละกันเอาพิซซ่าหนึ่งชิ้นค่ะแม่ค้าค่ะแล้วก็เอาแซลมอนหนึ่งชิ้นเอาขนมเค้กหนึ่งชิ้นค่ะแล้วก็เอาน้ำอะไรมาก็ได้แล้วก็ผลไม้เป็นแตงโมนะคะ
แล้วก็ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ราคาห้ามลืมดิ ราคาห้ามลืม
ได้ยังจ๊ะ
แล้วก็แตงโม
อ่าน้องเติร์ดได้ยังได้ได้นั่นให้แม่ยังได้ได้แตงโมยัง อันนี้กินได้เลยไหมเนี่ยอะไรอันนี้ขนมปังใช่แม่อยากกินขนมปังด้วยไปเอาขนมปังไปปิ้งไป
เนี่ย ยับ ปิ้ง
ไปปิ้งก่อนนะเอาขนมปังไปปิ้งก่อนบอกพี่อุ้มปิ้งด้วยนะบอกสิ
พี่ปิ้งให้เดี๋ยวเราเอาแซลมอนกับอะไรนะแตงโม
ใช่แตงโมแล้วก็ขนมปังปิ้ง แล้วก็เอาน้ำผลไม้อะไรก็ได้มาหนึ่งอย่าง
เอาเป็นลูกเลยนะไม่หั่นหั่น
อันนี้น้องเติร์ดถืออะไรอะลูก
เนี่ย
โอ้น้ำผลไม้น้ำส้มเปล่าเนี่ยน้ำส้มที่แม่อยากกินปะลูก
หั่นก่อน
อะไรเนี่ย
เนี่ยแม่หั่นก่อนนะแม่ หั่นนะ
อันนี้น้ำสลัด ว้าวพี่อุ้มผ่าแตงโมผ่าใหม่ซิมองจับกล้องจับไม่ทันเลยเมื่อกี้
อืมอะไร
อ่าผ่าใหม่ดูซิ วับ <laughs> น้องเติร์ดถืออะไรอ่ะ อ๋อกดโทรศัพท์ฮัลโหลเลยเดี๋ยวแม่ซื้อโทรศัพท์ให้เอาไหม
ได้ไงได้ไง
โทรศัพท์ของเล่นอ่ะเอาไหม
ได้ได้ไง
ได้ ได้อะไรอ่ะ อ่าเสร็จยังคะแม่ค้าขาเอาไอศครีมด้วยนะคะพ่อค้า
ได้นี้
โอ้มีอะไรไหมแม่เว้ยเอาเอาเอาเก้าอี้หลบก่อนไหมลูก
ได้นี้
มาไหนแม่จ๋าขอดูซิอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้
ขอดูหน่อยกินอยากกินอ่ะ
เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ มัมมัมโหอันนี้อะไรเนี่ย ไก่ย่าง
หนู สวยมาก
โอ้โหพี่อุ้มจัดให้สวยมากเลย
ขนมเค้กแล้วก็พิซซ่า แตงโม
หมดนี้เท่าไหร่คะเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าขา
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบถูกมากเลยอ่ะอาจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
เอาผลไม้ด้วย
โอเค เรามาเริ่มทานจานแรกกันเลยนะนี่อันนี้อะไรอ่ะ
มันสูงมาก
อันนี้ก็จะเป็นเค้กกับพิซซ่ามัมมัมมัมน่ากินจังเลย อันนี้อะไรเอ่ย
ขนม
อันนี้อะไรอ่ะแซลมอนกับขนมปังปิ้งเข้ากันไหมเนี่ยทำไมใส่คู่กัน
ขนม ไม่ได้เป็นของข้าวของหวาน
<laughs> อ่ะโอเคมัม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 
แต่ว่ากากยังไม่ของ
อร่อยเหมือนกัน อันนี้อะไร
นม
แตงโมมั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 มไหนขนมอะไรน้องเต้ยขนมอะไรมาให้แม่
นม นมนม
ว้าวขนมปัง
แม่เอาอันนี้ด้วย
กินกับน้ำผลไม้สตรอเบอรี่น่ากินจังเลย มัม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  ขอบคุณนะคะพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ต่อไปแม่เอาอะไรบ้าง ต่อไปแม่
เดี๋ยวมากินใหม่นะคะ
หมด
ตอนนี้ขอไปพักท้องก่อนเพราะว่าอิ่มมากเลย
หมด
แม่จ๋าอยากกินนึ่งแครอทอ่ามีป้าแล้วก็เอาไอศครีมด้วยนะคะ
นี่ รสอะไรมีรสรสแบบใหม่นะแม่มีแบบ
เอาทุกรสเลยค่ะ มีแบบไหนจัดมาเลยตอนนี้ตื่นนอนแล้วหิวหนักเลยค่ะ
แบบ นี่ เอาแบบใส่ลงไป
ได้เลยได้เลยได้เลย จัดใส่จานมาเลยจ้ะ เออ เอาเก้าอี้ตัวนี้หลบได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะหัวทิ่มกันนะจ๊ะ
อ่าที่จบ
รบกวนเอาเก้าอี้ตัวนี้หลบหน่อยจ้ะ
อ่าเดี๋ยว นี่ไอติมหลายชั้น ไอติมกับแครอทนึ่ง
โอ้ย
มีดวงมีด
ระวังมีดเหรอครับ ไหนมีดอยู่ไหนครับ โอ้โห น้องเติร์ดบอกว่าอะไรนะ ระวังมีดใช่ไหมลูก มีดบาดไหม มีดบาดไหม
อ่าปะตะเกีย
อ่า เปิดเตาแก๊สด้วย
ปิดแล้ว
เอาข้าวกินไม่พอตักข้าวให้กินด้วย
อ่า เอาไอติมมากินก่อนเลย มัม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 อร่อยจังเลยจ้าแม่ค้า
แครอทนึ่ง เป็นนึ่ง
อันนี้แครอทนึ่งของเรามัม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 
ต้องกินของคาวก่อนต้องกินของคาวก่อน
อร่อยมากเลย
น้ำ อบ